ดาราใหญ่มาแล้วนะคะ ถ่ายอยู่
เที่ยวไหมครับ
เที่ยวไหมพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ไม่ต้องเปิดห้องค่ะหนูเปิดให้คืนนี้
เที่ยวไหมครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
อันนี้คือออฟฟิศ
ออฟฟิศค่ะ
จิตภักดีซันสกรีน สมุทรสงคราม
มาเด้อ อันนี้แจก3ช่วงใช่ไหมคะพี่ออม
ค่ะ เข้า2 ทุ่มไป
ทำเหมือนพี่
ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ ละนา
ฉันก็ยิ้มไปกับเขาอะ
เก่งเก่งฉ่ำ
เป็นไงพี่
ว้าว
เลยนะครับ
จบแล้วค่ะวัน
นี้ค่ะ ไปค่ะ กลับดีนะคะพี่สาว มาค่ะ
เดี๋ยวต้องเอารถออกมา
กลับกับใครคะ
เรา แก๊ปค่ะพี่
ฮะแกร็บ โอเค รองเท้าบิวบองนะคะแล้วชุดสวยมาก บายค่ะพี่สาวเจอ
ก
เสร็จแล้ว ไปแล้ว
กลับบ้านจริงๆ
บ๊ายบายนะครับรองเท้าแตะจริง บ๊ายบายค่ะ